ภาษาดัตช์วันละคำวันนี้นะคะ จะมาเคลียร์ประโยคที่แบบว่าเอาไว้เคลียร์ใจเอาไว้ปรับความเข้าใจเวลาที่เราแบบงอนกับแฟนหรือว่าทะเลาะกับแฟนแล้วก็ไม่อยากเสียเขาไปนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมีสี่ประโยคที่ซาร่าจะแนะนำนะคะ 1. Kunnen we praten? Kunnen we praten? คุยกันได้ไหม เราคุยกันได้ไหม 2. Het spijt me. Ik wilde je niet kwetsen. Het spijt me. Ik wilde je niet kwetsen. แปลว่า ฉันขอโทษ ฉันไม่อยากจะทำให้เธอเสียความรู้สึกหรือว่าเสียใจเลย ก็ประมาณนี้นะคะ 3. Laten we het samen oplossen. Laten we het samen oplossen แปลว่าเดี๋ยวเราพยายามหาทางออกด้วยกันดีไหม เรามาพยายามหาทางออกด้วยกันดีไหม 4. Wat kunnen we doen om dit beter te maken? Wat kunnen we doen om dit beter te maken? ก็คือประมาณว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างเพื่อให้ทุกอย่างมันดีขึ้นนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นสี่ประโยคตัวอย่างเนาะ จริงๆ มันมีแบบหลายคำมาก ถ้าอยากจะรู้ประมาณไหนก็สามารถพิมพ์สอบถามได้เลยนะคะ ส่วนใครที่บอกว่าอยากจะเรียนภาษาดัตช์ไปกับเรา แล้วก็ชอบคุณครู <laughs> ชอบคนสอนนะคะ ก็ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อยากทราบอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ได้เลย เดี๋ยวกลับมา reply ให้นะคะ Tot de volgende keer.